อ่ะนะตอนนี้เราได้ทำการนะต่อในส่วนของตัว สายไฟนะให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่ะต่อในส่วนของสายไฟให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมจากจุดที่มันขาดนะที่มันขาดก็คือที่ตัวปลั๊กเล็กนี้นะฮะที่มันขาดหลุดออกไปจากกันนะประมาณช่วงประมาณคืบนึงเนี่ยนะฮะตอนนี้เราต่อต่อให้เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะนำตัวปลั๊กนี้กลับไปเสียบที่ตัวมอเตอร์อ่ะเสียบเลย เสียบเลยเสียบเลย อ่ะนำตัว ปลั๊กนะฮะกลับไปเสียบที่ตัวมอเตอร์นะแล้วเดี๋ยวลอง อ่าสตาร์ทเครื่องยนต์ดูว่าตัวพวงมาลัยนะ มันจะกลับมาทำงานได้เบานะเหมือนเดิมหรือเปล่านะก่อนที่เราจะต่อเนี่ยพวงมาลัยมันหนักอึ้งเลยนะฮะมันหนักอึ้งเลยนะฮะมันหนักเลยแล้วก็มีตัวหนังสือ power steering show ที่ตัวหน้าจอนะฮะอ่าแต่ตอนเนี้ยเราเนี่ย ต่อให้เรียบร้อยแล้วนะฮะต่อในส่วนของตัวสายไฟเส้นที่มันขาดเนี่ยให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะแล้วก็นำตัวปลั๊กเสียบเข้าไปที่ตัว มอเตอร์แล้วนะเดี๋ยวลองมาทำการ สตาร์ทเครื่องยนต์ดูมาดูที่ว่าพวงมาลัยมันจะกลับมาเบาเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือไอตัวหนังสือ power steering ที่หน้าจอมันจะหายไปหรือเปล่าหรือว่าจะต้องมีการลบโค้ดด้วยนะฮะเดี๋ยวต้องมาดูอีกทีนึงเดี๋ยวเอารถลงมานะลองทำการ สตาร์ทเครื่องยนต์ดูแล้วก็ดูซิว่าพวงมาลัยมันจะเบา กลับมาเบาเหมือนเดิมหรือเปล่านะเพราะว่าพวงมาลัยไฟฟ้านี่พวงมาลัยมันจะเบามากนะครับผม อ่ะณตอนนี้เราได้ทำการต่อตัวสายไฟที่มันขาดนะเรียบร้อยแล้วแล้วก็ทำการเสียบปลั๊กนะเข้าไปที่ตัวมอเตอร์ของตัว rack ไฟฟ้าเป็นที่เรียบร้อยนะต่อไปเราก็จะมาทำการลองสแกนโค้ดดูนะว่าไอตอนที่สายไฟมันขาดนะมันมีโค้ดปัญหาอะไรเกี่ยวกับตัว อ่า steering เปล่านะหรือไอตัว rack หรือเปล่าปรากฏว่ามันไม่มีโค้ดปัญหาอะไรนะฮะเพราะถ้ามันมีเราก็จะต้องทำการเคลียร์ทำการลบออกก่อนนะเพราะว่า กล่องมันจะได้ไม่จำว่าพวงมาลัยมันมีปัญหาอยู่อ่ะทีนี้ เมื่อมันไม่มีโค้ดปัญหาเราก็จะมาลองทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ดูว่าพวงมาลัยมันกลับมาทำงานได้แล้วหรือยังนะหรือพวงมาลัย เบาแล้วหรือยังนะฮะ สตาร์ทเครื่อง อ่าตอนนี้สตาร์ทเครื่องเครื่องยนต์ติดขึ้นมาแล้วนะครับผมอ่ะมาดูกัน นี่พวงมาลัยเบาแล้วนะเนี่ยเอามือเดียวนิ้วเดียวหมุนได้เลยนะฮะเนี่ยเอานิ้วเดียวหมุนได้เลยนะเบาแล้วนะฮะเบาแล้วนะทีแรกมันหนักอึ้งเลยนะมันหนักอึ้งเลยหมุนก็ไม่ยอมไปหมุนก็ดีดกลับหมุนก็ดีดกลับตอนนี้ก็คือพวงมาลัยกลับมาเบาอ่าทำงานได้เป็นปกติเหมือนเดิมแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ไอตัวหนังสือ power steering นะก็ไม่ได้ขึ้นแล้วที่ฟ้องว่าตัวพวงมาลัยมีปัญหานะฮะไม่ได้ขึ้นแล้วแต่ตอนนี้หน้าจอกลับมาเป็นปกติแล้วนั่นเองนะครับผมนะกลับมาเป็นปกติแล้วแล้วพวงมาลัยก็เบาเหมือนเดิมแล้ว